ทางฮิปโปกับแม่ก็คือเคลียร์แล้วจบไม่มีอะไรแล้วก็ตัวแอนนากับแม่ก็ไม่มีอะไรกันเลยนะคะ
แม่เพิ่งคืนดี เรียกว่าเพิ่งมากลับมาแบบได้เจอโมในรอบหลายๆปีได้ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ได้ติดต่อกันมาหาสู่บ่อยขึ้น หลังจากพ่อเสียนะคะ
ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้วแล้วมีแม่ ต่อให้แม่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ตามเราก็คงไม่อยากให้แม่โดนทัวร์ลง ประเด็นแม่เมื่อวานพูดไปแล้วในคลับเฮาส์นะคะว่า ทางฮิปโปกับแม่ก็คือเคลียร์แล้วจบไม่มีอะไรแล้วก็ตัวแอนนากับแม่ก็ไม่มีอะไรกันเลยนะคะดังนั้นก็คือขอขอแค่แบบว่าอย่าแบบ อย่าอย่าแบบ มีอะไรใหม่ๆที่แบบแบบเป็นประเด็นใหม่ๆที่แบบว่าเราไม่รู้แล้วแบบอย่าไปพูดกันแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะโดยที่แบบยังไม่ได้แบบเป็นข้อมูลจริงนะคะเพราะว่า อยากให้แบบข้อมูลทุกอย่างมันเป็นข้อมูลที่แบบ มีประโยชน์กับตำรวจมากที่สุดใครรู้อะไรบ้างก็ สามารถส่งไปให้ตำรวจได้นะคะพักผ่อนบ้างเออหน้าฉันโทรมมากเลยเหรอ โทรมไหม นี่รอฮิปโปมาเพราะว่าฮิปโปเป็นคนที่จะรู้ความคืบหน้าที่สุด คือตอนนี้บอกเลยว่าสื่อหลายประเทศก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับคดีนี้นะคะมีมีของที่ไหนบ้างนะอุดรตอนนี้
ใช่ ของที่เวียดนามของที่ญี่ปุ่น
เวียดนามญี่ปุ่นจีน
จีนด้วย
คือตอนนี้มันเป็นคดีที่ทางเวียดนามทางญี่ปุ่นจีนให้ความสนใจนะฮะแล้วก็ทราบมาว่าทางผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ให้ความแบบเป็นธรรมกับทางคดีนี้คือเขาก็บอกแล้วว่า ถ้ามันมีอะไรที่แบบ มันไม่โอเคในสายตาของคนทั่วไปอ่ะคือเขาก็จะ ให้ความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมที่สุด อันนี้นะถามมาหลายคนละนะฮะที่ที่เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ก็คือ จะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่กังวลว่า กลัวว่าคดีจะจบแบบ ไม่ไม่ไม่อะไรนะไม่ได้รับความยุติธรรมอันนี้ก็คือพูดได้เลยว่า ตอนนี้ก็คือมั่นใจได้มาเยอะมากนะฮะนี่ทุกคนวันนี้ที่เข้ามาดูนะฮะฝากด้วยนะถ้าอะไรที่เป็นข่าวจริงข่าวที่ Official แล้วจากทาง สำนักข่าวต่างๆช่วยกันแชร์หน่อยนะฮะสำหรับข่าวของคดีความคืบหน้า
อืมเพราะเมื่อกี้เหมือนกับแบบไปเจอ
อันเนี้ย
fake news เยอะเนาะ
แต่ fake news อย่าไปแชร์นะ
เออ
fake news report ไปเลย
คือนะตอนนี้มีคนบอกว่าเอ้ยสรุปคดีแล้วหรอเหมือนล่าสุดอะเหมือนข่าวยังออกเลยนะว่าว่าทางทางพี่กติกเองยังไม่ได้ออกมาจากห้องสอบสวนเลยแบบสอบนานมากอะตอนเนี้ย
สรุปยัง
ยังไม่สรุป ก็พี่กติกยังไม่ออกมาเลยนะเท่าที่ทราบตอนเนี้ย
สรุปคดียังไม่จบนะคะยังไม่ได้สรุปคดีนะ
เขายังสอบเขายังสอบกันอยู่นะอย่างที่ตำรวจเขาบอกอีกสองสามวันน่าจะทราบผล
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรรู้ป่ะบางคนก็บอกสรุปแล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอก่อนรอข่าวที่จริงๆจัง
เธอ งมเจอวัตถุต้องสงสัยเพิ่งเจอหลักฐานมันอีกเยอะแยะมากมายเขาเลยเขาเลยต้องรวบรวมหลักฐานรอพี่รอรอสอบอีกคือตอนนี้อย่างต่ำทุกคนที่เดินถูกถูกสอบอะ
อืม
รอบสองรอบสามรอบอย่างต่ำที่ถูกเรียกอะนะ
อืม
หรอ
เออคนที่แบบเป็นเป็นอย่างอย่างพี่เบิร์ดเขาก็เขาเราเดานะอย่างพี่เบิร์ดที่ถูกเรียกเรียกเรียกสอบสวนอย่างเงี้ย
เออ
คาดกันว่าเขาคงถามเรื่องพฤติกรรมอย่างเราอะถามพฤติกรรมเพราะเราคือใกล้ชิดผู้ตาย
เออ
เขาก็ต้องถามพฤติกรรมเหตุแบบเออเขาปกติเขาเป็นคนยังไงเพราะเขาจะไปประกอบกับการพิจารณาคดีของทางผู้ต้องหาว่าเขาจะให้ให้การมันขัดกับสิ่งที่เขารู้มาไหมสิ่งที่กับคนใกล้ชิดอะเขาบอกมา
แต่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดว่าใครมีกล้องวงจรปิดแบบอารมณ์แบบภาพตอนที่โมอยู่บนเรือหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่ต้องส่งตำรวจก็ได้นะ โพสต์ลงโซเชียลก็ได้นะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าฉันไม่รู้จะติดต่อใครยังไงอ่ะ โพสต์ลงโซเชียลได้แต่ต้องใช่นะไม่ใช่ปลอมนะถ้าปลอมนี่เดี๋ยวสร้างหลักฐานปลอมโดนจับนะคะ
ใช่มันมีข้อหานี้นะทำลายหลักฐานสร้างหลักฐานเท็จ
สร้างหลักฐานเท็จเนี่ยอันนี้อันนี้มีข้อหาโดนจับนะแต่ถ้าใครมีหลักฐานจริงแล้วรู้สึกว่าติดต่อตำรวจไม่ได้ติดต่อเราไม่ได้อะไรเงี้ยก็โพสต์ลงโซเชียลแท็กมาก็ได้นะฮะแท็กมาได้นะถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคดี
อืม อื ม
แต่ต้องผ่านการกรองมาแล้วนะฮะ
อืม อัปเดตวันนี้ไปไป่ไปแก้บนมาแล้วนะพี่แอนนา
ใช เออจบ
เออที่ไปกับพี่พี่คือพี่แจ๊คเขาขอติดไปด้วยบอกแล้วอันนี้อันนี้คืออันนี้เรารายงานแม่เราด้วย
เออ
โทรจอกโทรแจ้งแม่แล้วว่าเออเราขออนุญาต
เออเคลียร์เรื่องแม่เคลียร์เรื่องแม่สรุป
เออ
สรุปอ่ะเคลียร์กับแม่แล้วนะ
ก็คุยคุยกับแม่แล้วนะคะตั้งแต่วันนั้นที่ทางก็ขอบขอบขอบคุณอีกครั้งกับเพจอีจันพี่ในอีจันเนี่ยค่ะเขาก็ช่วยเคลียร์ให้
นี่ จะบอกขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆที่ตามข่าวออกข่าว
มาก เป็นกำลังใจโทรมาอย่างเงี้ย
แล้วก็ แล้วก็นอกจากออกข่าวแล้วก็คือ ทำข่าวติดตามแบบละเอียดมากอันนี้คือกราบขอบคุณมากนะฮะ
ใช่
ขอบคุณทุกสื่อเลยซึ่งมันดีมากกับหลายๆคน คือตอนเนี้ยหลายๆนี่และอีกเรื่องนึง
อืม
ตอนเนี้ย ให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะเสพข่าวแล้วเครียด
เออระวังระวัง
จะบอกว่าเราเองอะเราเองตัวนายเองเนี่ย ถามว่าเครียดไหม
เครียด
เข้าใจว่าตัวเองไม่ได้เครียดแต่พอมาดูหน้าตัวเองแล้วปุ๊บ
โอเคกูเครียด
โอเคกูเครียด
<laughs>
เพราะว่าไม่ได้นอนหลายวันแล้ว
พี่แอนนา
ไม่ได้นอนคือนอนแบบสองชั่วโมงตื่นสามชั่วโมงตื่นมันเหมือนแบบ
มันชาร์จตัวเองตลอดเวลาอันนี้ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะเราเราเพิ่งมานั่งวิเคราะห์ตัวเราเองอะพี่แอนนาว่าสุดท้ายที่เราเครียดเพราะ เหมือนเราอยู่ในวงการสื่อ มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วกับสิ่งที่เราต้องอ่านมันคือเรื่องเพื่อนของเราในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเราก็ต้องเป็นคนทำข่าวอย่างพี่แอนนาคือพิธีกรจะต้องอ่าน
อืม
เราคืออย่างเราคือทำหน้าที่ครีเอทีฟเราก็ต้องเป็นคนเขียนข่าวเพื่อนของเรา บางอย่างมันไม่ไหวอืม
ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าอะไรรู้ป่ะ เราเป็นนักข่าวแอนนาทำข่าวใช่ไหมแอนนาอยู่อยู่ช่องแปดนะฮะชอบตอนเช้าแอนนาจะทำอยู่ที่เพจมันเพจมันบันเทิงสิบเอ็ดโมงสิบนาทีใช่ไหม
อืม
ซึ่งเราก็ต้องมานั่งอ่านสคริปต์ข่าว ก็กลายเป็นว่าเราก็เสพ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 พอเสพมากๆปุ๊บ
อืม
มันเป็นเรื่องคนคนแบบ มันไม่ใช่คนใกล้ตัวนะมันเป็นเรื่องเพื่อนสนิท
กับแม่อ่าเรื่องเคลียร์เคลียร์เรื่องแม่นะคะประเด็นเรื่องแรกคือเพื่อนเรื่องแม่เนี่ยอันนี้เราเข้าใจด้วยเหตุผลของแม่ทั้งหมด นะคะหนึ่งเนื่องจากว่า คุณแม่ก็คงมีอาการช็อกด้วยด้วยเหตุผลหนึ่งเลยนะ แม่เพิ่งคืนดี เรียกว่าเพิ่งมากลับมาแบบได้เจอโมในรอบหลายๆปีได้ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ได้ติดต่อกันมาหาสู่บ่อยขึ้น หลังจากพ่อเสียนะคะโมก็ให้ความสำคัญกับแม่มากขึ้นได้พูดคุยนัดกินข้าวนัดอะไรอย่างเงี้ยดูแลแม่แม่จะไปโรงพยาบาลโมจะเป็นคนพาไปแต่ถ้าวันไหนเขาติดกองละครก็จะเป็นเป็นแม่บ้านเนี่ยพาไปก็จะสนิทมากรักมากแล้ววันหนึ่งที่เขาจะต้องสูญเสียลูกสาวเขาไปโดยที่ไม่มีใครบอกเขาเลย
เออ
นึกออกไหมแล้วเขาต้องโทรไปถามแล้วฟังจากข่าวเหมือนเราเลยฟังจากข่าวแล้ว ต้องโทรมาถามเองว่าเกิดอะไรขึ้น
อันนี้พูดตรงๆนะไม่ได้เข้าข้างแม่นะ แต่ไอ้ที่เรื่องเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ยุ่ง
ตัวเราอืม อย่ามายุ่ง
แต่เราอะมองแค่ในมุมของตัวเราเองว่าถ้าวันหนึ่งอะเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
อืม
แล้วมีแม่ ต่อให้แม่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ตามเราลองเราเราลองถามใจตัวเองก็ได้นะว่าแล้วแม่เราอะ ทำกับเราแบบนี้เราจะเสียใจไม่ใช่เราอาจจะเสียใจในบางส่วนแต่ เราก็คงไม่อยากให้แม่โดนทัวร์ลงแค่แค่ความรู้สึกเนาะแค่ตัวเราเองคิดกลับกันอันนะก็เลยไม่อยากให้
ถูก อืม
อันนะอยากให้วิญญาณของโมมีความสุขแล้วก็ไม่มีการห่วงแบบ
คิดว่าโมก็คงรู้สึกแหละว่าแบบอยากให้
เออ เราเราก็คือขอพูดในจุดนี้ว่า เราอยากให้วิญญาณของโมมีความสุขที่สุด
อืม
นะฮะส่วนส่วนตัวเบิร์ดอะตอนนี้ก็สภาพจิตใจดีขึ้นมาก
เราว่าด้วยด้วยแมว
ดีขึ้นมากๆแล้ว
ด้วยแมวด้วยที่ที่เยียวยาพี่เบิร์ดได้ค่อนข้างพอสมควรเพราะตัวบวยเองอ่ะพี่นาเจอบวยเลยใช่ไหม
อ่ะมีจะบอกว่ามีคนถามว่าแล้ววันนี้ไม่เห็นแมวแอนนาจะบอกว่าแมวอ่ะอยู่ที่คลินิกนะฮะแอนนาเอาแมวไปตรวจสี่ตัวนะฮะแล้วให้คุณหมอดูแลแล้วก็เช็คให้ละเอียดพรุ่งนี้ไปรับตอนเที่ยงนะฮะ
อืม
พรุ่งนี้เที่ยงกว่าๆไปรับแมวนะฮะ
ใช่
บางคนบอกเอาแมวไปไหนน้องแมวไปไหนพาไปหาหมอค่ะบอกแล้วว่าจะตอนแรกจะพาไปโรงพยาบาลสัตว์
อืม ตั้งแต่วันแรกแล้วจะบอกว่าพี่แอนนา
โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อแต่ว่าหลายคนก็
อืม
inbox มาหลายหลายอย่างก็คือแนะนำว่าควรจะ follow กับคุณหมอที่เคยมีประวัติ
ก่อน
ก่อนก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคงั้นเราพาไปหาที่เดิมก่อนที่โมเคยใช้รักษาซึ่งเรื่องน้องแมวไม่ต้องกังวลนะนาดูแลเต็มที่นะคะ
อืมเพราะโมเขาเป็นห่วงแมวมากกี่บาทโมเขาก็แบบรักษาให้น้องหาย